โอ้โห แพะนอนหลับกันดีดี วันนี้นะครับเป็นวันที่ถึงเวลาเราต้องทำความสะอาดฟาร์ม แล้วก็มีใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคด้วย เป็นพื้นข้างบนนี้คือกวาดทุกวันนะ ข้างบนนี้กวาดทุกทุกวัน แต่ส่วนด้านล่าง อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็จะมีการล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเนี่ยจากปศุสัตว์ ผสมน้ำแล้วก็ราดลงไป พอกวาดเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำประปาให้สะอาดก่อน แล้วก็ใช้ไม้กวาดกวาดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ผสม หนึ่งกระแป๋งเนาะ อ่า สองฝาต่อหนึ่งกระแป๋ง เสร็จแล้วก็ราดลงไปเลย แล้วปล่อยทิ้งเอาไว้ แล้วจะมากวาดอีกที ก็จะทำให้เขาสะอาด สวยงามหอม <laughs> ถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเหม็น แล้วก็เป็นที่ให้ยุงมาจับได้ มาตอมเต็มทั้งแมงวันทั้งยุง พอสะอาดปุ๊บสุขภาพแพะก็จะดี เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้มาตรฐาน GFM เป็นส่วนในเรื่องของการการจัดการฟาร์มที่ดี การรักษามาตรฐานเอาไว้ ก็เน้นทำความสะอาดทุกทุกอาทิตย์ ประมาณนี้ครับ ศรีสุภาฟาร์ม ฟาร์มแพะจังหวัดสระบุรี